มามาสุขสบายดีพี่น้องสอยจุสอยจุคือเกามาปอกกับเ่าปอมรดเลืองผ้าโมสีเง้มเง้มเ้อเาปอมรถเลืองผ้าโม่ผ้ามากินสอยจุมาอนี่เบาตีเพิ่นมาเรียน้ำกับเบาจอยมเนี่เพิ่นมาอยากกินสอยจุน้ำเาปอบรถเลืองเพิ่นมาามามาเอกกนกกนเกืองเกือ่ไเจ้คมเส็จๆอ้ยนอ ไม่มียัางายหรอกมตสองคนสางห้องไม่ซ้ช,ช่วยจดเลยเอาเนี่ย <c oughs> นี่อรกันท่านได้กินหรอก็อร่อยดีหรอกมามากินก่อนมาจ้าจักวัดข้างกนขาดีต้องก่อไปอืมจับจับจั